สวัสดีครับมาพ้อกับหนุ่มภูพานอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาเอาหอยครับพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นได้เนี่ยมาทันหมด นี่ครับ คนเขาก็หาปูหาปลาอยู่ นี่ครับหอย หอยเต็มเบิดแล้วน้ำหินนี่พี่น้อง ที่หาเอา แม่นเบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิ เอาได้เวลาแล้วพี่น้องมาเอาหอยน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ครับ นี่ก็หอยเลยพี่น้อง หอย นี่ครับอยู่ในน้ำ เนี่ย เก็บเอากันพี่น้อง ขึ้นน้ำมาเลย มีถุงมือมาพี่น้องเอ้ย มันพอกินนี่แหละพี่น้องว่าท่านใหญ่เสีย แต่พอได้กินอยู่ หาเลือกเอา เลือกเอาตัวใหญ่มัน มีแต่หอย หลายครับ ถ้ามันบ่ตายนี่ปีนี้นี่กินกับบ่เบิดเลยพี่น้อง อื้อ เบิดแนวกินครับ เออเออเออน้ำ <laughs> ไม่ได้ถุงมือมาพี่น้องนี่บาดมือ โอ้คลื่นทะเล นะครับ ฝั่งไหนมาเลเซียนะครับ เมื่อครับเขาหา ปูบ่ครับพี่น้อง ยังไม่ทราบว่าปูมันที่ลงไปในทราย เอามางมเอาเลยพี่น้อง น้ำกำลังขึ้นแล้ว นะ โอ้บรรยากาศวิวครับตึก ใส่กับท้องฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ งามครับ ย่อยหาเก็บไปพอได้ต้มพี่น้อง มันว่าตัวใหญ่ ต้องเลือกเอาพี่น้อง น้ำขึ้นแล้ว นะครับคนนี้เขาก็หาหลายเลย ครับไข่ใส่หน้าพี่น้อง โอ้ หายางมาก่อนนะ อึ๊บโอ้โหขึ้นมาแล้ว หาเลือกเอา ตัวมันเมียนเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีแต่หอย จับเตรียมอยู่ เอ๊บ เขาได้ต้มพี่น้อง โอ้หยาบ ส่วนหยาบพี่น้อง ดึกก็บ่ขาด ถ้ามันตัวใหญ่นี่เขาจะเอา เกียงมาแซะเอาพี่น้อง แซะเอาเป็น เงาเป็นเงา ไม่ได้อันนี้อันนี้มันตัวน้อยเลือกเอา เลือกเขาได้กิน เออน้ำขึ้นมาแล้ว เรียนผ่าลงอาบน้ำใช่ป่ะ <laughs> น้ำทะเลพี่น้อง สองตายาย มาหาเพื่อน บรรยากาศยังมือเช้าครับ ประมาณเก้าโมงเด้อเนี่ย นะครับเออ ตึกบ้านแถวนี้วิวงามขนาดเลยพี่น้อง สวยสวยริมทะเลตรงนี้ เอาสำหรับที่นี่ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะหาหอยสักน้อยก็กลับแล้วพี่น้อง อึ๊บอึ๊บโอ้ขึ้นทะเล เอาสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานนะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ